สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าบ้านทาวน์โฮม2ชั้นนะคะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเดียวที่อยู่กับสำนักงานขายนะคะ หลังนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ เป็นบ้านพร้อมอยู่พร้อมโอนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชม ภายในตัวบ้านกันนะคะ บ้านทาวน์โฮม2ชั้นของเราค่ะ ก็จะมีหน้ากว้างถึง 5 เมตรค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลยนะคะ พื้นที่ที่จอดรถก็สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันค่ะ แล้วก็ด้านข้างของที่จอดรถนะคะ ตรงนี้เราก็ทำกำแพงก่อเต็มค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าค่ะ ประตูรั้วที่จอดรถนะคะ ก็จะเป็นประตูรั้วที่จอดรถสแตนเลสค่ะ อันนี้เราก็ทำไว้ให้ลูกค้านะคะ ถึงคานเลยนะคะ ภายในตัวบ้านค่ะ เข้ามาก็จะเจอกับในส่วนของห้องรับแขกนะคะ พื้นที่ บ้านของเรานะคะ ก็แบ่งฟังก์ชันได้อย่างลงตัวเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ห้องรับแขกค่ะ มีพื้นที่ที่กว้างนะคะ ค่ะโซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องครัวนะคะ บ้านทาวน์โฮม2ชั้นของเราค่ะ ก็จะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของลานซักล้างหลังนี้พิเศษเลยค่ะ จะมี พื้นที่ลานซักล้างที่กว้างนะคะ ตรงนี้แล้วก็บริเวณลานซักล้างของเรานะคะ เราก็มีการต่อท่อน้ำประปาไว้ให้นะคะ ต่อปลั๊กไฟไว้ให้ค่ะ ลูกค้าเข้าอยู่พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ แทบจะไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของรอบๆโครงการของเรานะคะ บอกเลยว่าโครงการของเรานะคะ บรรยากาศน่าอยู่มากค่ะ ด้านล่างก็จะมีห้องน้ำ1ห้องนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปชมในส่วนของชั้น2กันนะคะ ชั้น2นะคะก็จะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนหลังนะคะ ห้องนอนหลังก็จะมี ระเบียงด้านหลังค่ะ สามารถออกไปรับลมรับบรรยากาศของรอบๆโครงการได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะภายในเดือนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะจองเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ บ้านทาวน์โฮม2ชั้นค่ะแล้วก็ฟรีส่วนลดนะคะถึง 400,000 บาทเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำแต่ละห้องของเรานะคะ ก็มีพื้นที่ที่เยอะเลยนะคะ กว้างขวางเลยค่ะฝ้าก็สูงนะคะ ห้องแต่ละห้องนะคะก็ พื้นที่การใช้งานครบเลยนะคะ ลูกค้าสามารถใส่เฟอร์นิเจอร์ได้ครบนะคะ ค่ะลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบทำเลตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แวะเข้ามาชมบ้าน แล้วก็โครงการได้นะคะสำนักงานขายของเราเปิดทำการทุกวันเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ